ลัคนาราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพตนเองเป็นเกษตร ดาวความรักอยู่ในภพความรักสดใส กุมดาวมหาเสน่ห์ก่อนย้ายเข้าภพแห่งอุปสรรคปัญหา ดาวคู่คนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์สัมพันธ์กับลัคนา ดาวความรักเกิดใหม่เดินถอยหลังย้ายจากภพเสียหายไปเป็นเกษตรมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามประกบ ดาวครอบครัวเป็นเกษตร คนโสดสนิทรักเก่าวนเวียนอยากกลับไปแต่รอบข้างเสียงแตกบางก็สนับสนุนบางก็คัดค้านยังไม่รู้ทิศทางขอดูดูกันไปก่อน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ วนอยู่กับปัญหาเดิมเพิ่มเติมคือมีกลุ่มคนที่สามเข้าแทรกแต่ก็มีคนที่ให้กำลังใจทำให้อยากไปกันต่อ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วระหองระแหงกันเพราะคนอื่นแต่ก็เป็นคนอื่นอีกนั่นแหละที่ช่วยเชื่อมให้ความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆประจำเดือนกรกฎาคมปี 2568 โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะโดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวแบบโหราศาสตร์ไทยก่อนส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะดังนั้นขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงถ้าคุณต้องการดวงเฉพาะตัวคุณนะคะก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะสามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงินมีอีกคลิปทำแยกไว้ให้ต่างหากสามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3สถานะนะคะ1คือคนโสดสนิท2คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะก็คือคุณอาจจะรู้กัน2คนแต่บอกใครไม่ได้หรือคุณอาจจะคุยแต่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาคิดอย่างไรนะคะอันนี้เปิดเผยไม่ได้หรือยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนก็จะอยู่ในสถานะแบบนี้สุดท้ายคือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วไม่ว่าจะแต่งงานกันแล้วหรือเป็นแค่แฟนกันเฉยๆก็ได้แต่มันชัดเจนนะคะคบหากันคนรอบข้างก็รู้สามารถบอกคนรอบข้างได้ว่าเป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันอยู่ดูใจกันอยู่นะคะ เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะชาวกุมลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากุมดาวประจำตัวคือดาวพระราหูสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนตัวเองเวลาดาวประจำตัวเป็นเกษตรเนี่ยโดดเด่นมากค่ะทำให้มีเสน่ห์แรงจัดๆเลยแต่ทีนี้เดือนนี้เนี่ยดันมีดาวพระอังคารมาเล็งจริงๆแล้วดาวพระอังคารเนี่ยไม่ได้เป็นดาวที่มาจากภพเรือนเสียหายนะคะเป็นดาวที่มาจากภพเรือนการงานแล้วก็สังคมเพื่อนฝูงการพบปะสังสรรค์งานรื่นเริง เพียงแต่ว่าดาวอังคารเนี่ยเมื่อมันเล็งกันกับดาวพระราหูเนี่ยท่านเรียกว่าเป็นคู่คนเยอะเรื่องแยะ ดังนั้นเนี่ยมีดาวคู่คนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์เนี่ยมาสัมพันธ์กับลัคนานะคะแล้วก็มาสัมพันธ์กับดวงความรักด้วยทำให้ต้องระมัดระวังในเรื่องของมันมีคนเยอะเรื่องแยะค่ะ ทางด้านดาวความรักครึ่งเดือนแรกสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนเป็นภพเรือนความรักเกิดใหม่ความรักสดใสสถิตอยู่ตรงนี้ยังกุมกันกับดาวคู่มิตรใหญ่คือดาวพฤหัสและดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนที่ดีค่ะนอกจากจะเป็นภพเรือนการเงินแล้วก็ยังเป็นภพเรือนมหาเสน่ห์อีกด้วยทีนี้ดาวความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายเป็นภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหานะคะแต่ในขณะที่ครึ่งเดือนหลังที่ดาวความรักเสียหายเนี่ยดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสจะย้ายไปเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนความรักเกิดใหม่ภพเรือนความรักสดใสกุมกันกับดาวมหาเสน่ห์แถมมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปสัมพันธ์ด้วยดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยถึงแม้ว่าดาวความรักจะอยู่ภพเรือนเสียหายมันก็ยังสามารถที่จะมีความรักวนอยู่รอบกายได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับคนเยอะเรื่องแยะคือดาวความรักครึ่งเดือนหลังเข้าภพเรือนปัญหาทีนี้ปัญหาอะไรก็ต้องดูว่ามันมีดาวอะไรมาสัมพันธ์บ้างซึ่งเดือนนี้ดาวสำคัญเลยที่มาสัมพันธ์ก็คือดาวคนเยอะเรื่องแยะค่ะคนเยอะเรื่องแยะจะเป็นเรื่องของการที่มันมีความเจ้าชู้ไม่ว่าจะคุณหรือเขาก็ได้หรือไม่เกี่ยวเลยไม่มีใครเจ้าชู้เลยแต่อาจจะเป็นปัญหาเรื่องบุคคลหรือกลุ่มคนที่3รอบข้างนะคะที่เข้ามามีบทบาทที่ชอบเข้ามายุแยงตะแคงรั่วหรือว่าชอบเข้ามาออกความเห็นแล้วก็ทำให้คุณหรือว่าคนรักเนี่ยส่วนเซยิ่งถ้าเกิดว่าพื้นฐานเดิมอยู่แล้วเป็นคนที่หูเบาอยู่แล้วไม่ว่าจะคุณหรือคนรักเนี่ยก็จะยิ่งหวั่นไหวได้ง่ายๆกับคำคนกับลมปากของคนที่มาพูดที่ทำให้เราหรือว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกกังวลใจแต่อย่างไรก็ตามมันมีดาวดีดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวดีมากนะคะเป็นดาวผู้ใหญ่แล้วก็เป็นดาวครอบครัวด้วยเนี่ยสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรแทบจะตลอดทั้งเดือนในช่วงปลายปลายเดือนถึงแม้จะย้ายนะคะไม่ได้เป็นเกษตรแล้วแต่ก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนความรักเกิดใหม่ความรักสดใสดังนั้นจะมีตัวช่วยค่ะคือมันก็มีตัวที่เข้ามาทำลายร้างนะคะที่เข้ามาแทรกแซงความรักของคุณแล้วก็มีตัวช่วยตัวเชื่อมที่น่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเครือญาติของไม่ทางฝั่งคุณก็ทางฝั่งเขาที่จะเข้ามาเชื่อมให้ความรักเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้ค่ะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะพอดีว่าดาวความรักเกิดใหม่อ่ะเดินถอยหลังนะแล้วก็มีดาวพระเกตนะซึ่งเป็นดาวแห่งอะไรเก่าๆอ่ะมาสัมพันธ์ดังนั้นมีโอกาสสูงมากที่รักเก่าจะกลับมาวนเวียนทีนี้ถ้ากลับมาวนเวียนในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยที่ดาวความรักเนี่ยก็อยู่ในภพเรือนที่ดีนะดังนั้นดูว่าคุณก็มีความรู้สึกดีแล้วก็อยากจะเปิดรับเขาเข้ามาแต่มันก็มีดาวเสียนะคะนั่นก็คือดาวของคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์เนี่ยสัมพันธ์กับดวงชะตาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันก็จะมีเสียงที่เขาอาจจะเข้ามายับยั้งคุณเอาไว้เสียงติฉินนินทาเสียงไม่สนับสนุนที่จะให้คุณกลับไปหาคนรักเก่าคุณก็เลยต้องยั้งเอาไว้ แล้วก็ในครึ่งเดือนหลังที่ดาวความรักย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่มากระตุ้นทำให้คุณมีความไม่ค่อยแน่อกไม่ค่อยแน่ใจว่าคุณอยากจะไปต่อกับคนนี้ไหมแต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะมันก็จะมีคนที่สนับสนุนอยู่เหมือนกันดังนั้นมันก็จะมี2ฝ่ายนะคะมีทั้งคนที่ไม่เห็นด้วยกับคนที่เห็นด้วยกับการที่คุณจะกลับไปรักกับคนเก่าคนนี้นะส่วนคนเก่าคนนี้กลับมาเนี่ยดูว่ายังมีพันธะภาระอะไรบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้อาจจะไม่ใช่พันธะภาระก็ได้แต่มีนิสัยติดตัวอะไรบางอย่างที่อาจจะยังแก้ไขไม่ได้แต่ว่าต้องการจะกลับมาเนี่ยอันนี้มีความจริงใจที่อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์รักกับคุณใหม่แต่ว่าก็คงต้องปรับจูนกันอีกเยอะก็อยู่ที่ว่าคุณอยากจะปรับจูนไหม1 2คุณจะฟังคำคนทางฝั่งไหนเพราะมีทั้งสองฝั่งมีทั้งฝั่งสนับสนุนแล้วก็มีทั้งฝั่งที่คัดค้านแต่ตอนนี้เชื่อว่าเดือนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเดือนนี้อยู่ในจุดที่ว่าก็ขอดูๆไปก่อนคุยๆกันไปก่อนค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่มันจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่3เข้าแทรกแซงมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาที่ทำให้คุณระหองระแหงกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ว่านั้นน่าจะเป็นปัญหาเดิมๆไม่น่าจะเป็นปัญหาใหม่อะไรนะทีนี้พอมันมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่3ที่เข้ามายุยงนะคะเข้ามาเป่าหูเนี่ยไอ้ทีแรกที่ว่ามันเป็นแค่ปัญหา2คนเนี่ยบางทีมันบานปลายอยู่เหมือนกันตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังมากนะไม่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้มีสถานะแต่ดูทรงแล้วเนี่ยมันมีโอกาสทีเดียวที่คนรอบข้างถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดออกมาชัดเจนว่าคุณทั้งคู่เนี่ยกำลังดูใจกันอยู่เนี่ยคนรอบข้างก็ดูเหมือนว่าจะรู้แล้วก็เริ่มจะมีบทบาทอยากจะเข้าแทรกแซงอยากจะมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าสถานะของคุณทั้งคู่มันก็ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่พอมีใครมาพูดอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยมันก็หวั่นไหวได้ง่ายๆแต่มันก็จะมีคนที่สนับสนุนเหมือนกันนะมีคนที่ให้กำลังใจเหมือนกันก็อยู่ที่ความเข้มแข็งของคุณทั้งคู่แต่ที่จริงแล้วว่าคุณจะเข้มแข็งนะคุณดาวประจำตัวคุณเป็นเกษตรนะแต่ปัญหาคือดาวประจำตัวคุณดันเป็นดาวพระราหูจริงๆแล้วเวลาดาวประจำตัวเป็นเกษตรเนี่ยก็จะมีความมั่นคงในจิตใจมากไม่หวั่นไหวต่อคำคนได้ง่ายๆแต่ดาวประจำตัวดันเป็นดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวแห่งความหน่อยง่ายวิตกกังวลง่ายดังนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนย้อนแย้งนิดๆนะคะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณ ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีหรือว่ามีมาตรฐานที่ดีเนี่ยคุณก็จะไม่ได้หวั่นไหวกับคำคนได้ง่ายๆนะแต่ถ้าพื้นดวงเดิมเนี่ยดาวประจำตัวอ่อนแรงอ่อนแออยู่ในภพเรือนเสียหายเนี่ยใครมาพูดอะไรเนี่ยมันก็หวั่นไหวไปหมดกังวลไปหมดแต่ก็ดูว่าคุณกับเขาก็ยังประคองคุยกันต่อไปครึ่งเดือนหลังต้องระมัดระวังจิตใจของเขาเอาไว้ให้มากๆเพราะครึ่งเดือนหลังในดาวความรักเนี่ยย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายและจะหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายๆแล้วถ้าเกิดว่าใครมาพูดเข้าหูที่เป็นนกาทีฟต่อคุณบางทีเนี่ยเขาก็ฟังนะแล้วก็ไปเชื่อตรงนั้นนะคะไปฟังอะไรใครมาเนี่ยไม่เชื่อคุณหรอกไปเชื่อคนอื่นตรงนี้คุณต้องใจเย็นๆกับเขาแต่ดูทรงแล้วน่าจะยังไปต่อกันได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะมันอาจจะมีปัญหาระหองระแหงทีนี้ทางที่ดีนะถ้าทะเลาะกันนะคะให้เก็บเอาไว้2คนอย่าไปเล่าให้ใครฟังบอกเขาด้วยนะว่าอย่าไปเล่าให้ใครฟังเอาไว้เราใจเย็นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยเคลียร์กันเองได้แต่ถ้าเกิดคนอื่นรอบข้างรู้มากๆเนี่ยมันเป็นดาบสองคมเหมือนกันคือมันก็จะมีคนที่เขาก็อยากจะมาช่วยเชื่อมแต่มันก็จะมีคนที่เขาพยายามจะเข้ามาแทรกแซงพยายามที่อยากจะให้แตกกันทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่าใครที่เขาเป็นมิตรใครที่เขาเป็นศัตรูใครที่อยากจะมาช่วยเชื่อมใครที่เขาอยากจะให้เราแตกกันถ้าคุณไม่มั่นใจนะเวลามีปัญหากันเนี่ยเก็บเอาไว้ในใจนะอย่าไปบอกใครแล้วเดี๋ยวเวลาใจเย็นด้วยกันทั้งคู่เนี่ยคุยเคลียร์กันเองดีกว่าแต่ถ้าคุณมั่นใจนะคะว่าผู้ใหญ่ท่านนี้แหละจะเป็นตัวเชื่อมให้กับคุณได้เวลาคุณมีปัญหากันก็ลองไปคุยกับผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยคุยให้ผู้ใหญ่ช่วยประสานก็มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันดีได้มีโอกาสที่จะไอความระหองระแหงนั้นจะลดลงได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ใบแรกเป็นไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของความอึมครึมได้ไพ่ของความกังวลไม่ชัดเจนไพ่ในตำแหน่งความรักหรือว่าคนที่เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวคนที่เข้ามาเป็นความรักเนี่ยได้ไพ่รักไม่รู้จบได้ไพ่ของอะไรเก่าๆที่วนกลับมาดังนั้นมีโอกาสมากๆที่คนรักเก่าจะวนกลับมาหรือว่าคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนอาจจะไม่ใช่คนรักเก่าก็ได้นะคะแต่ว่าเคยรู้จักกันมาก่อนไม่ใช่คนใหม่ๆหรอกจะกลับมาเจอกันใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มีปฏิสัมพันธ์กันได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วก็รู้สึกดีและเขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณแต่ด้วยความที่เขาได้ไพ่แบบนี้นะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่รักไม่รู้จบก็จริงแต่ก็เป็นไพ่ของความไม่ balance ดังนั้นเขายังติดปัญหาอะไรบางอย่างนะซึ่งอาจจะเป็นปัญหาการเงินก็ได้ยังหมุนเงินไม่ทันนะคะยังมีหนี้สินเยอะแยะอยู่นะคะหรือว่ามีเวลาได้ไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างตรงนี้หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนรักเก่าอ่ะปัญหาอะไรก็ตามที่ เคยทำให้เลิกลากันไปอ่ะไอ้ไพ่ใบนี้มันก็เป็นไพ่ของการที่ไอ้ปัญหานั้นมันก็ยังวนกลับมาอยู่เหมือนกันมันก็เลยทำให้คุณได้ไพ่ใบนี้แหละไพ่แห่งความกังวลมันไม่ได้รู้สึกสดใสสดชื่นเต็มที่กับการที่คนรักเก่ากลับมาวนเวียนแต่ในใจเนี่ยแอบมีความรู้สึกดีนิดๆไหมก็มีเพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ The Moon เนี่ยมันก็เป็นไพ่ความโรแมนติกเหมือนกันนะคะมันก็แอบรู้สึกดีแถมในตำแหน่งความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังเป็นไพ่3เหรียญไม่ใช่3ดาบนะ3เหรียญก็คือเรื่องของการหันหน้าเข้าหากันมีปฏิสัมพันธ์กันมีกิจกรรมอะไรบางอย่างให้ได้ทำร่วมกันแต่เป็นการทำร่วมกันที่ไม่ใช่2ต่อ2มันก็จะมีสังคมรอบข้างเนี่ยทำด้วยนะคะอาจจะเป็นกิจกรรมที่ไปงานสังสรรค์นะคะแล้วก็มีหมู่มวลเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยก็ไปงานเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งข้อดีก็คือมันก็มีเพื่อนนะหรือว่าสังคมเพื่อนฝูงคนรอบข้างที่เขาเชียร์ข้อเสียก็คือด้วยความที่ได้ไพ่แบบเนี้ยมันก็มีคนที่เขาไม่เชียร์ไม่สนับสนุนเหมือนกันนะไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่คนโสดอยู่แต่เป็นไพ่คนโสดที่ก็มีความหวังอยู่ลึกๆว่ามันจะพัฒนาได้ดังนั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็น negative หรือ positive นะคะยังไม่ได้ตัดว่าไม่เอาไม่กลับไปคบและก็ยังไม่ได้บอกว่าโอเคตกลงปรงใจว่าจะกลับไปคบกันใหม่อยู่ในจุดกลางๆขอรอดูไปก่อนค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่สองดาบเป็นเรื่องของความลังเลโลเลไม่แน่ใจเป็นเรื่องของการที่มันไม่มีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นั่นน่าจะเป็นเพราะว่าพอไพ่ของเขาเนี่ยได้ไพ่ Chariot ก็แปลว่าเขามีเรื่องเขาโฟกัสเขามีอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตที่เขาจะต้องไปแก้ไขจัดการก่อนในเรื่องของความรักเนี่ยเขาจึงยังไม่ได้โฟกัสมากนักแต่ไพ่ Chariot เป็นไพ่ของการที่อยากไปต่อนะคะแต่ไปต่อในลักษณะที่ว่าเขาขอไปแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างของเขาก่อนซึ่งดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นปัญหาเดิมๆที่เขาก็ยังแก้ไขไม่ได้สักทีคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนว่าไม่มั่นใจแล้วว่าอยากจะไปต่อกับคนนี้ไหมเพราะว่ามันก็ยังวนอยู่กับปัญหาเดิมๆไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ได้ไพ่ของการที่มันมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่3เข้าแทรกแซงนะคะแต่เข้าแทรกแซงในลักษณะที่แอบๆนะคือไพ่ของคุณเนี่ยก็ได้ไพ่ของคนที่โลเลเหมือนกันนะมันก็อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาทางฝั่งคุณเป็นคนใหม่ๆนะคะที่เข้ามา fill up ในช่วงเวลาเหงาในช่วงเวลาที่เขาคนคุยคนนี้เขาไม่ได้ว่างมาคุยกับคุณเพราะเขามัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายจัดการปัญหาชีวิตของเขาอยู่เนี่ยนะมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีตัวกลางเข้ามาแทรกทางฝั่งคุณแล้วก็ทำให้คุณคุยซ้อนอันนี้ต้องระมัดระวังไม่แนะนำให้ทำนะคะ หรืออาจจะไม่ได้มีใครเข้ามาแทรกก็ได้นะคะในเรื่องของรักซ้อนแต่เป็นเรื่องของการที่เข้ามาแทรกในลักษณะที่เขารู้สึกว่าคุณกับคนคนนี้ไม่เหมาะสมกันนะคะคือความรักความสัมพันธ์เป็นแค่คนคุยก็จริงแต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะมีคนรอบข้างรับรู้บ้างแหละก็เลยอาจจะเข้ามามีบทบาทเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะอย่างไรก็ตามไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยยังเป็นไพ่ของความ balance นะเป็นไพ่ justice นั่นแปลว่าถ้าแม้ว่ามันมีคนที่เข้ามายุแยงแต่แข็งรั่วมีคนเข้ามาไม่เห็นด้วยมันมีความ balance ก็แปลว่ามันก็ต้องมีคนที่เห็นด้วยค่ะมีคนที่เขาก็สนับสนุนอยากให้ไปต่ออยากให้รอดูอยากให้พัฒนานะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเขาเนี่ยอาจจะยุ่งวุ่นวายกับปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างจึงไม่ได้มีเวลาให้เท่าไหร่มันก็ต้องมีความ balance อยู่ตรงนี้ตามลักษณะหน้าไพ่แล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่สำคัญด้วยนะเพราะฉะนั้นก็มีทั้งคนสนับสนุนมีทั้งคนให้กำลังใจก็เลยทำให้คุณก็ยังไปต่อแหละนะเพียงแต่ว่าไปต่อแบบไหนไปต่อแบบมีการคุยซ้อนไหมตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะย้ำไม่แนะนำให้คุยซ้อนนะคะถ้าเกิดว่าคุณจะไปต่อกับคนนี้ใครก็ตามที่เข้ามาใหม่เนี่ยคุณก็ตัดออกไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะคุยต่อกับคนนี้ไปคุยกับคนใหม่ก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยมันก็จะลักษณะคล้ายๆกันก็คือเหมือนกับคนโสดสนิทคุณก็สามารถไปฟังในเซตคนโสดสนิทได้นะก็คือว่ามันก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็มีทั้งคนที่คัดค้านมันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่ใครสักคนหนึ่งอะที่จะสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้เร็วๆนี้หรือว่าไม่มีใครสักคนหนึ่งอะที่เขาจะได้ดั่งใจคุณไปซะทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักยังไงเดือนนี้ก็ต้องรอเพราะฉะนั้นก็ดูว่าคุณน่าที่จะยังสติ๊กอยู่กับคนเก่าคนเดิมมากกว่าค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของความแง่งอนนะคะส่วนไพ่ของเขาก็ได้ไพ่ของความเบื่อหน่ายอยากพักนะดังนั้นบางทีสถานการณ์มันจะคือคุณงอนอยากให้เขาง้อแต่เขาก็ไม่ง้อเขาเบื่อนะคะมันก็เลยระหองระแหงกันไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นไพ่คนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสทีเดียวที่มันมีปัญหาก็เพราะว่าคนอื่นอาจจะมีรอบข้างนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงมีปัญหากันแล้วก็มันก็เลยมากระทบคุณนะคะทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหากันเองแล้วเขาก็เบื่อหน่ายกับปัญหาตรงนี้ส่วนคุณก็อยากที่จะแก้ไขจัดการปัญหาหรืออยากให้เขาปรับปรุงอะไรบางอย่างเขาก็ไม่ทำอ่ะเพราะเขาอยู่ในจุดที่เบื่อหน่ายอยากจะพักอยู่อ่ะมันก็เลยไม่ได้ดั่งใจคุณก็เลยแง่งอนบางทีมันเป็นลักษณะนี้แต่ก็ยังไม่ได้ดูว่าจะมีปัญหาอะไรหนักเพราะไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ที่ดีนะซึ่งไปสัมพันธ์กับดวงดาวด้วยดวงดาวเนี่ยดาวผู้ใหญ่เป็นเกษตรนะคะแล้วก็ไพ่พระเข้านะนั่นแปลว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความรักของคุณอยู่นะดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ย้ายเข้าในภพเรือนความรักเกิดใหม่ภพเรือนความรักสดใสในช่วงครึ่งเดือนหลังดังนั้นก็จะมีแหละผู้ใหญ่นะคะที่เข้ามาช่วยเชื่อมคุณอาจจะมีปัญหาจากการที่มีคนรอบข้างบางกลุ่มนะคะที่ทำให้คุณทั้งคู่แตกกันแต่ก็จะต้องมีคนรอบข้างอีกบางกลุ่มบางคนนะคะซึ่งมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมาช่วยเชื่อมให้คุณทั้งคู่เนี่ยยังไปต่อกันได้ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมากมายทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะลดปัญหานะคะไม่ว่าคุณจะไปฟังอะไรใครมาหรือว่าใครก็ตามอ่ะที่มันเป็นคนทางฝั่งคุณหรือคนทางฝั่งเขาทะเลาะกันน่ะคุณต้องพยายามเตือนตัวเองแล้วก็เตือนเขาอยู่เสมอว่าคนอื่นเขาจะทะเลาะกันด้วยอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องของเรานะเราอย่ามาทะเลาะกันเองต้องพยายามให้คำมั่นสัญญาตรงนี้กันไว้นะคะแล้วก็พยายามอย่าเขาเรียกว่าความในอย่าเอาออกความนอกอย่าเอาเข้านะถ้าเรามีปัญหากันเองเราก็ไม่เอาไปเล่าให้ใครฟังเยอะนะแล้วเกิดว่าคนอื่นเขามีปัญหากันก็อย่าเอาเข้าบ้านอย่าเอาเข้ามาพูดมาคุยในบ้านเดี๋ยวมันเกิดความคิดเห็นแตกแยกนะบางที ญาติทางฝั่งคุณกับญาติทางฝั่งเขาทะเลาะกันน่ะเราทีแรกเราเอาเรื่องนี้มาคุยทีแรกเราก็ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ว่าคุยกันไปคุยกันมาเราก็อยากจะเข้าข้างญาติเราเขาก็อยากจะเข้าข้างญาติเขาคุยไปคุยมาทะเลาะกันเองบางทีแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องข้างนอกเนี่ยก็อย่าเอาเข้ามานะเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องนกาทีฟเนี่ยอย่าเอาเข้าบ้านอย่าเอาเข้ามาคุยกับแฟนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ปัญหามันน้อยลงแต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาระหองระแหงกันจริงๆก็เชื่อว่าจะมีผู้ใหญ่ที่คุณทั้งคู่นับถือนะเป็นตัวเชื่อมได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ Meb eBook สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียงเกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ